ผู้ชมต้องบอกว่าเป็นมาตรการให้ความช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนในช่วงระบาดโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะกับโครงการเราชนะค่ะทางด้านของจังหวัดลำพูนเองค่ะก็ได้มีการร่วมรับฟังแนวทางในการดำเนินโครงการเราชนะเพื่อจะได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ขณะนี้ต้องบอกว่ามีประชาชนให้ความสนใจลงทะเบียนแล้วมากกว่า หก ล้านคนค่ะ ที่ห้องประชุมหริภุญชัยศาลากลางจังหวัดลำพูน นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะคะร่วมการประชุมรับฟังการชี้แจงรายละเอียดของการดำเนินโครงการเราชนะผ่านการประชุมระบบวีดิทัศน์ทางไกลค่ะโดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการประชุมทางนี้ก็เพื่อจะให้ส่วนราชการแต่ละจังหวัดอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเข้าถึงสิทธิ์ได้ตรงตามเป้าหมายบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ค่ะ
สำหรับการเปิดรับลงทะเบียนโครงการเราชนะนะครับ ก็เปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคม ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม มีประชาชนลงทะเบียนแล้วมากกว่า หก ล้านคน ทั้งนี้นะครับ โครงการเราชนะไม่จำกัดจำนวนผู้ได้รับวงเงินสิทธิ์ สามารถลงทะเบียนได้ไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ ระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วสามารถตรวจสอบสถานะการได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป และดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังยืนยันตัวตน และใช้วงเงินได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ
ส่วนประชาชนที่ลงทะเบียนไปแล้วแต่ว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะได้รับข้อความสั้นๆแจ้งเตือนก็ไม่ต้องตกใจค่ะเขาบอกว่าให้ลงทะเบียนใหม่อีกครั้งหนึ่งไม่เกินวันที่
ครับผม
สิบสอง กุมภาพันธ์นี้